ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธาน เพื่อพิจารณาญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และห้ารัฐมนตรีที่รัฐสภาในวันแรกนายประเสริฐจันทร์รวงทองสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย อภิปรายว่าพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บริหารงานล้มเหลวสี่ด้านได้แก่ หนึ่ง ความล้มเหลวด้านการควบคุมโรคระบาด สอง การจัดหาวัคซีนผิดพลาดล้มเหลว สาม ความล้มเหลวในการกระจายวัคซีน และ สี่ การบริหารงานในสถานการณ์วิกฤต มีการบริหารเหมือนสถานการณ์ปกติสิ่งที่น่าเสียใจมากที่สุดที่คนไทยรับไม่ได้เลย คือการค้าความตาย หากินบนความตายของประชาชนด้วยการจัดซื้อวัคซีนคุณภาพต่ำแต่มีราคาแพง เอื้อประโยชน์ให้บริษัทเอกชน โดยซื้อวัคซีนเพียงรายเดียว ผูกขาดตัดตอนขัดกันแห่งผลประโยชน์ ทำให้วัคซีนซิโนแวคเป็นวัคซีนเส้นใหญ่จากนั้นนายประเสริฐเปิดหลักฐานอ้างว่าได้รับจากข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขที่ทนต่อการกระทำของพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินไม่ไหว มอบข้อมูลการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคที่แสดงให้เห็นถึงแผนการนำเข้าราคาซื้อต่อโดสและราคาที่ครม.อนุมัติจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคห้าครั้งรวมวงเงิน แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทมีส่วนต่าง สองพันเก้าสิบแปด ล้านบาทสอดคล้องกับหลักฐานจากการบันทึกประชุมของคณะอนุกรรมาธิการเพื่อแก้ไขปัญหาการคุ้มครองผู้บริโภคโดยในคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ระบุว่ามีการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคห้าครั้งพบว่าราคาที่ครม.อนุมัติทั้งห้าครั้งคือ สิบเจ็ดจุดศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อโดสแต่ราคาซื้อจริงครั้งที่ สองถึงห้า ราคาลดลงตามลำดับตรงกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขที่ให้มาจึงอยากถามถึงเงินส่วนต่างว่าหายไปไหนอีกด้านนายสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยนำผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขแถลงชี้แจงถึงกรณีฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคโดยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าการจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายโดยเฉพาะพรบจัดซื้อจัดจ้างส่วนสาเหตุที่ต้องสั่งซื้อซิโนแวคเนื่องจากมีความยืดหยุ่นสูงและต้องทำงานแข่งกับเวลาสำหรับประเด็นครม.อนุมัติจัดซื้อซิโนแวคราคาวัคซีน สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อโดสเป็นแค่กรอบซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถต่อรองราคาทำให้สามารถซื้อในราคาเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อโดสและต้องแบกรับอัตราแลกเปลี่ยนค่าดำเนินการค่าขนส่ง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ และส่วนต่างที่เหลือไม่มีใครได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งงบประมาณตรงนี้กรมควบคุมโรคเป็นผู้ดูแลและมีการเบิกจ่ายตามความจริงในส่วนของการเข้าร่วมโครงการโคแว็กซ์มีประเทศที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศ แต่มีการแจกวัคซีนเพียง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านโดส จะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศได้รับวัคซีนไม่มาก การที่เราจะซื้อวัคซีนโดยตรง ทำให้เราได้รับวัคซีนมากกว่า และมีความแน่นอนมากกว่า ซึ่งตอนนี้เราได้รับวัคซีนและฉีดให้ประชาชนไปแล้ว สามสิบ ล้านโดส และถ้าเราร่วมโครงการโคแว็กซ์ก็อาจจะไม่มีความแน่นอนในการได้รับวัคซีน และอาจจะได้รับวัคซีนที่น้อย อีกทั้งหากไทยเข้าร่วมโครงการโคแว็กซ์ก็อยู่ในกลุ่มประเทศที่ต้องจัดซื้อ เมื่อพิจารณาดูแล้ว เห็นว่าถ้าเราจัดซื้อเองจากผู้ผลิตวัคซีนจะมีความแน่นอนกว่า จึงเป็นเหตุให้กระทรวงสาธารณสุข เดินหน้าจัดหาวัคซีนจากผู้ผลิตวัคซีนโดยตรง แต่ในอนาคตหากสถานการณ์เปลี่ยนไป ประเทศไทยอาจจะพิจารณาเข้าร่วมโครงการก็ได้ค่ะ